วันนี้สวัสดี วันนี้ก็คือเราจดโน้ตมาแล้ว วิธีการเล่น world smallet violin วิธีการเล่นอันนี้นั้น มันยากๆอยู่นะ แต่มันก็ไม่ใช่ง่ายด้วย ยากและไม่ง่าย ตกลงมันยังไง มันก็ยากง่ายอยู่นั่นแหละ โอเค อันนี้นะ เดี๋ยวพอเอาไว้ก่อน แล้วก็ฝึกหัดเล่นก่อน โอเคนะ ไป ไปเล่นกันเถอะ แต่กระดาษเอาไว้เนี่ย เอออืม อืม อืม เป็นอะไร ไป ถัดไป ก็มันดูยาก ขอโทษให้ด้วย ขอเริ่มใหม่ ลืมเริ่มต้นเลย หรือว่าทุกคนดูได้ไหมเนี่ย งั้นก็เราจะวางอะไรดีอ่ะ Up and down up three เจ็ด up over I Y O L for you ตอนสุดท้ายนั้นก็จะจดโน้ตเอาไว้แล้วนะเท่านี้ไปเล่นเองนะเท่านี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe <coughs> กด subscribe ด้วยนะ ไม่มีคนกด subscribe เลย ขอคนละหนึ่ง subscribe ก็พอ ไม่ได้อยากเป็นคนดังอะไรมากหรอก ก็แค่อยากให้มันมี subscribe ก็พอแล้ว เหมือนโรงเรียนบ้านแม่เทย เกิด เกิดมาอยู่กรุงเทพ แล้วก็อสาม ตอนอหนึ่งอสาม ต่อไปก็ย้ายไปลำพูน ก็ที่เนี่ย ที่เนี่ย เห็นไหม เท้าอะ อ่ะ เท่านี้นะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กันด้วย กดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆกันนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย อ่ะ หาย ได้ไง